เอาละครับ มาต่อกัน part ที่สองนะครับผม อันนี้เขาเลือกที่จะเล่นปากเสือนะ เล่นที่จะเล่นตรงนี้นะ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ตัดนะครับผม ขู่กินด้วยอยู่แล้วนะครับผม อืม คือเขาต้องพยายามรอดนะ คือผมก็ต้องไม่พยายามให้รอด <laughs> เออ เขาพยายามรอด แต่ผมก็พยายามไม่ให้ไม่รอดนะครับ ก็มา มาเจอกัน ข้างนอกเนี่ย ผมเพียบเลย ขออีกสักรอบนึง มา อย่างนี้ผมก็จะอุดในจุดที่เป็นตรงนี้ให้หมดแล้ว อันนี้ เอ่อ นี่เลย อุดก่อน อุดก่อน อุดทั้งหมดที่ ที่จะทำให้สีดำรอดได้ คือข้างนอกเนี่ย ข้างนอกมีแต่ขาวเลยหมดเลยนะ นั่นหมายความว่าข้างนอกเรามีแต่ขาวไปหมดเลย เราสามารถที่จะโอกาสฆ่าได้นะ เออ เพราะว่าขาวเต็มไปหมดเลยนะครับ ให้แม่ตรงนี้มีสองห้องพอ เล่นนี่ สกัดจุดนี่ เล่นนี่ โอเค น่าจะพอได้นะ น่าจะพอได้นะ เออ ดูเดือดมาก ดูเดือดมากกระดานนี้ คือต้องเอาอ่ะ นี่คือช็อตสุดท้ายแล้วที่ผมจะพลิกเกม โอ้ อันนี้คืออะไรเนี่ย เออ ถ้าเล่นนี่ ปิดนี่อาจจะเรียเชื่อม อ๋อ โอเค ขอเล่นก่อน อันนี้คือเขากำลังดิ้นใช่ไหมกระโดดเหรอ ให้มีสองห้อง อืมฮึอืม ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะเนี่ย แต่ว่าเขามีหนึ่งห้องแล้วอ่ะ เขาขายให้ห้องนึงอ่ะ แต่ผมก็จะ อ้าว อันนี้เขามีประเด็นแล้วครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ อ่าฮะ อ่าฮะ อันนี้เล่น อ่ะ สกัดเลยครับ ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะเล่นตำแหน่งนี้นะ เออ ถ้าเล่นอย่างนี้ก็โอเค อันนี้ก็ดีอืม เพราะว่าถ้าเขาเล่นตรงนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเขาแบบ อ่า ยอมเสีย เสียสักหน่อยนะ เล่นตรงเนี้ย แล้วปล่อยผมกินอย่างเงี้ย แล้วขั้นแรกเงี้ย ผม เขา ผมว่าเขาก็ยังชนะอยู่นะ เขาก็คุ้มนะ เห็นปะ เขาได้ตรงนี้มาด้วย ทำให้เสียคนที่ผมเสียไป แล้วผมได้ตรงนี้คืน ผมได้ตรงนี้มาเหมือนกัน แต่ว่าการหักล้างกันเขาก็ยังนำอยู่นะครับ โอ้ อันนี้คือเขาจะเอาให้ได้เลย แล้วเรามีแต่ข้างนอกเยอะเราก็ แค่แข็งแรงพอครับผมไม่จำเป็นต้องเล่นเสี่ยง เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะเสี่ยงทำไม <laughs> คือรอยตัดมีสองจุดเลยตรงนี้ก็ตัดนี่ก็ตัด ไม่จำเป็นต้องเล่นเสี่ยงเพราะว่าไม่รู้จะเสี่ยงไปทำไม อ่านี่เขาเล่นตำแหน่งนี้แล้วใช่ไหม อย่างนี้ผม เล่นอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะเนี่ยเพราะว่าเล่นนี้ผมก็ปิดละที่เท่ากับผมเอาตรงนี้หมดละ เล่นนี่ผมต่อเล่นนี่ถ้าเล่นนี่ปุ๊บผมก็แค่ถอยแล้วมีเรื่องรอยตัดตรงนี้ด้วย นะครับ นี่แหละเป็นโอกาสสุดท้ายที่ผมจะชนะ <laughs> โอกาสสุดท้ายละ ซึ่งถ้าผมกินได้ผมก็ชนะ อืมแต่เขาแต่ถ้าเขาแลกบางส่วนบางอย่างของผมไปเนี่ยผมว่าผมก็เริ่มลำบากแล้วนะ ไม่จำเป็นต้อง รอดให้หมดบางทีเราก็ต้องยอมสละตัดเนื้อลายทิ้งอะนะครับอืมถ้าเราไป ยึดติดกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากเกินไปมันจะทำให้เรา เสียหายนะครับอืม นี่ผมขอเล่นนี่เลยครับ อือฮึอือฮึอือฮึ อือฮึ ตอนนี้ผมว่า กินได้อย่างนี้ผมก็ชนะแล้วนะแต่ว่าอย่ามั่นใจครับตอนนี้แต้มแค่ผมเรานำเฉยๆนะครับแค่หลังนี้หลังเดียวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก แปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ดแค่หลังนี้หลังเดียวเท่ากับตรงเนี้ยที่เรานับกันนะครับที่เขารวมกันเป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับแต่ถ้าเรามีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะต้องให้เท่ากับตรงนี้ให้ได้นะครับตรงนี้ก็มียี่สิบกว่าใช่ป่ะ ตรงนี้ก็น่าจะมีทรงถึงยี่สิบนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อืม สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดก็น่าจะถึงนะน่าจะประมาณถึงยี่สิบ ยี่สิบนะ อืมก็น่าจะชนะแต่ว่าชนะได้แบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อันนี้เขา อ๋อ อันนี้เขายอมแล้วใช่ไหมนี่ผมยอมให้อยู่แล้วครับ สองเม็ดดีกว่าผมเสียเยอะ <laughs> ดีกว่าเสียมากกว่านี้นะครับ แล้วถ้าเขาจะกินผมต้องเอาเซนเต้แล้วผมต้องมาปิดตรงนี้ให้ได้ละตรงนี้คือใหญ่ที่สุดของเกมละ ใหญ่สุดปุ๊บให้เขาตรงนี้เหลือสิบสี่แต้ม อันนี้เขาเลือกกิน อันนี้ก็กินผมขอเล่นตรงนี้ที่หนึ่งก่อน โอเค เขาเลือกกินใช่ไหมทีนี้ผมขอป้องกันตรงนี้แหละ นี่คือช็อตสุดท้ายแล้วที่ผมจะ ไม่ให้เขาพลิกเกมผมได้ละตรงช็อตสุดท้าย ถ้ากลับตรงนี้เราก็จะตรงนี้มาเพิ่มขึ้นมาซึ่งมันมากกว่ายี่สิบอยู่แล้วนะครับถ้ารวมกันใช่ไหม อืมเดี๋ยวมีต่อ end game ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เอาแล้ว เกมพลิกครับผม อ่าเขาอัตลิใช่ไหมนี่ก็ต้องเชื่อมอยู่แล้วครับเพราะว่าเราจะกินก้อนนี้นี่ เดี๋ยวตรงนี้เราเล่นตรงนี้ทีนึงก็สุดท้ายเขาต้องไล่ตามจับกินโอ้ วันนี้เขาจะกินสามเม็ดใช่ไหมนี่เราก็ต้องยอมให้เขาไปได้ นะถ้ากินตรงนี้อ๋อเขามาบุกบ้านใช่ไหมทำอะไรบ้าน ทำอะไรบ้านเหรอทะแยงเหรอ อืมตรงนี้เหรอทะแยงตรงนี้เหรอ โดนตัดเปล่าโชว์ ทะแยงนี่โดนตัดนะ ตรงนี้เขาก็ อ่านี่เขาก็เชื่อมเนาะเชื่อมก็เราก็ต้องรับอยู่แล้วครับนี่เซนเต้ ทีนี้ก็เหลือ จุดไหนอีกอะ จุดนี้ก็เซนนะเอาที่พูดตามหลักจริงๆนี่ก็เซน นี่ก็เซนอ่า โอ้เดี๋ยวนะ อันนี้ผมว่าไม่ค่อยใหญ่หรือเปล่า โอเคนี้ผมกินขอกินก้อนนี้เลย เขาไม่กล้าที่จะเบียดอยู่เขาน่าจะต่อออกแค่ต่อธรรมดา ถ้าต่อธรรมดาเราก็ต่อธรรมดาเขาไล่มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าสิบ อืมขอตะลิก่อนทีนึง แล้วก็ขอต่อตำแหน่งนี้อืม กำลังคิดแต่ตรงนี้ก็ผมว่านี่ก็ใหญ่นะเอาจริงๆอืม อันนี้ไม่ได้เป็นเซนเนาะนี่ผมขอเชื่อมตรงนี้ครับนี่เซนเต้ อ่าฮะ โอ้อันนี้เซนเต้กินก่อน แต่เป็นเซนเต้หนึ่งแต้มเหรอลดผมหนึ่งแต้มอืม สองแต้มโอเคอันนี้ก็ อันนี้เสียเซนหรือเปล่า อันนี้เสียเซนนะอันนี้ผมขอเล่นนี่ก่อน อ่าฮะเล่นนี่โชะตึงตึง อืม อ่ะเล่นนี่ทีหนึ่งครับผมนี่น่าเซนเต้ เซนเต้เราได้หนึ่งแต้มด้วยนี้เราได้หลายแต้มอยู่นะ ถ้ากับตอนนี้ผมได้มาตรงนี้มา ครบแล้วนะองค์ประกอบเนี่ยนั่นหมายความว่าตรงนี้เราก็ เกินยี่สิบแล้วนะฝั่งเนี้ยนะครับ อันนี้ขอเล่นตรงนี้เซนเต้นอน โอ้เบียดตรงนี้ก็เซนนะจริงๆเบียดเซน อ้าวเวลาหมด <laughs> แต่ก็ชนะอยู่ดีครับผม แค่เราผมเห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่าผมกินก้อนนี้ได้ผมก็ชนะแล้ว เนี่ยถ้าเขาแบบยอมขายซะหน่อยหนึ่งนะผมว่าผมก็นั่นเหมือนเดิมนะครับผม อืม โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับกด subscribe ลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเราครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางของผู้สอบนะครับแล้วก็เป็นแนวทางของน่าจะรู้ว่า อ่าคนที่เป็นคนสอบนะครับผมเขามี หลักการอะไรแต่ทุกคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับแต่นี่คือแบบหลักการของผมนะครับนะครับผมก็ครั้งนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ